สวัสดีค่ะ มิ้นต์ ชาลิดานะคะ วันนี้นะคะ มิ้นอยู่ที่ร้าน Plam Angels นะคะ เป็นแบรนด์โปรดของมิ้นเลยนะคะ แต่คราวนี้ค่ะเขามา collab กับ Missoni นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มิ้นใส่บ่อยมากๆ แล้วก็ชื่นชอบมากๆ แต่จะมาเลือก item ชิ้นโปรดวันนี้นะคะ มิ้นชอบเป็นนี่เลยเสื้อตัวนี้เลยค่ะ คือมิ้นชอบในความที่แบบเป็นสไตล์ของ Plam Angels อยู่แล้ว ก็จะเป็นสไตล์เสื้อตัวแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ กับกางเกงตัวนี้ซึ่งช่วงนี้มิ้นว่าใส่สบายเพราะว่าเราเน้นอยู่บ้านหรือออกไปทำกิจกรรม outdoor ก็คือใส่ได้ match ทั้งสองสีเลย ความเป็น Missoni ของเขาก็จะแบบมีสีสันนะคะ หลายๆสีอย่างนี้นะอาจจะไป mix and match ใส่กับกางเกงยีนแบบว่า ทั้งหัวเข่าก็ได้หรือจะใส่กับเสื้อยืด แฟนเราพี่เจียวนะคะ มาช้อปปิ้งกันได้ที่นี่เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ถ้าให้เลือกหนึ่งชิ้นให้กับหนุ่มๆนะคะ มิ้นขอเลือกเป็นเสื้อตัวนี้เลยค่ะ มิ้นเป็นคนที่ชอบผู้ชายแบบว่าแต่งตัวนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เอ้ยแบบมีกระเป๋า มี hood แบบน่ารักดี แล้วก็บวกกับบางทีก็แบบแอบเอาไปให้แฟนใส่ได้ด้วย ก็แบบเป็นเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆ เป็นแบบลุคเดียวใส่กางเกงขาสั้นก็น่ารักดีค่ะ จะได้แบบเอาไว้แอบใส่ได้ด้วย
ใส่ได้สองคนครับผม อืม